วันนี้แบบว่าเชียร์มาก
เราก็ กระแสเราแรงมาก
ก็อยากให้เอามุกนะคะเป็นตัวอย่างของความว่าเวทีแห่งโอกาสจริงๆเพราะว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทีมใหญ่หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องอะไรนะคะขอแค่คุณมีความตั้งใจคุณความมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองฝึกฝนแล้วก็มีความกล้านะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองเพียงเท่านั้นนะคะใส่ให้เต็มที่เลยเวทีแห่งนี้นะเหมือนที่น้องไหมไทยเคยพูดว่ามงกุฎมีมงกุฎเดียวค่ะแต่สายสะพายมีหลายอัน
มามุกก็ได้ตำนานเยอะวันนี้ก็สร้างความรถไปเยอะ
อยากไปดูมือถือมากตอนนี้มัน
เอาใจพี่
เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟไม่อั้น
รู้สึกว่าสะใจไหมครับ
สะใจไหมคะ
สะใจ
หนูสะใจมาก
เวทีแบบนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ใช่เราค่ะน้องปองสักเองที่เพื่อนๆขึ้นมาก็มิตรภาพเนาะแต่ละคนก็มาแสดงความยินดีนะคะอยากจะบอกว่าขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคน
กับการประสบความสำเร็จ
มีอะไรจะพูดไหมหรอคะก็ ทำเต็มที่เราก็จะได้ในสิ่งที่เราทำแค่นั้นเองค่ะ
เหมือนเราได้ตกผลล็อกลง
สุดๆเลยมุกไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจมุกร้องไห้เพราะดีใจด้วยซ้ำเพราะว่ามันส่งผลแล้วมุกรู้สึกว่าทุกอย่างมันคุ้มมากๆเลยขอบคุณมากๆค่ะที่มุกค่ะ
คือทีนี้ถือว่าตอบโจทย์
ตอบสุดๆ
ไปต่อไหมครับ
ไปต่อเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อนแม่ปุ้ยส่ง
เออ
มีลูกยังไงคะ
เป็น
แม่บอกยิ้มไม่หุบเลย
ที่มาจอยในที่ก็มีความกดดันมากเนาะแต่ก็พยายามเต็มที่กับทุกอย่างแล้วก็ปลดล็อกไว้เยอะเหมือนกันแบบระหว่างทางวันนี้อาจจะแบบว่าส่งลงไปให้น้องไปก่อนไปเม็กซิโกนะคะแต่ระหว่างทางเราถือว่าเราได้สั่งสมอะไรที่มันมีคุณค่าต่อชีวิตเรามาก
เป็นเวทีที่แบบพยายามหรือว่าตั้งใจกับมันมากๆ
ใช่ค่ะจนทำให้เราก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆของตัวเองเป็นตามคอนเซ็ปต์ของเวทีเลยว่า Beyond Universe ไม่เคยรู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้มากขนาดนี้ตลอด
วันนี้อยากจะขอบคุณขอบคุณที่สุดเลยค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณที่ นะคะที่คุณซีแล้วก็ที่เป็น ที่ผลักดันที่ไม่ถึงจุดนี้ไม่ใช่ที่เดียวแน่นอนเป็น ผู้มีศักยภาพเรามาแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยแล้วก็รวมถึงตัวเองที่ช่วยแล้วก็
น้องใหม่ไทยลูกห้าคนสุดท้ายมันแบบว่า
ปาดเข้ามา ใช้คำว่าปาดเลย
เป็นเกียรติมากค่ะ เป็นเกียรติมากที่ได้มายืน top ห้ากับพี่ๆทุกๆคนเลย แล้วก็ขอบคุณทาง ที พี เอ็น ที่เห็น แล้วก็คณะกรรมการทุกคนที่เห็นค่ะ
มีความตั้งใจจะทำอะไรต่อไปในการที่เราอยู่ใน
ก็อย่างที่บอกว่าหนูอยากเป็นนักแสดงของช่องในฐานะ นั่นแหละแล้วก็ ตั้งใจจะทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จต่อไปค่ะ